ปกิณณกธรรม ตอนที่139สนทนาธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พุทธศักราช 2536
อาตมาก็อยากจะถามท่านอาจารย์สุจินต์ว่า ในขณะที่บุคคล ที่ศึกษาพระอภิธรรม จากที่ได้เรียนรู้เรื่องวิถีจิตต่างๆโดยชื่อต่างๆเนี่ย ซึ่งเมื่อ สังเกตดูแล้วความเข้าใจในเรื่องของจิตแต่ละระดับ ซึ่ง เมื่อได้ศึกษาก็จะเห็นว่าละเอียดมาก แล้วก็คลายความสงสัยไปได้ว่า ทำไมจิตจึงเกิดได้ทำไมจิตจึงดับไป หรือว่าทำไมจึงรู้อารมณ์ได้เช่นการศึกษาเรื่องของวิถีจิต ทีนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงนัยยะของบุคคลที่ฟังแต่พระสูตรเช่นในครั้งที่พระผู้มีพระภาค ยังมีพระชนอยู่เนี่ยพระองค์ทรงแสดงธรรมะสั้นๆเช่นเห็นสักแต่ว่าเห็นต่างๆนี้ ในขณะนั้นบุคคลที่สามารถมีสติปัฏฐานเกิดขึ้น รู้ลักษณะของธรรมะได้ทันที นี่แสดงให้เห็นว่าเขาก็ไม่มีความสงสัยในเรื่องของจิตถูกไหมเจริญพร
แน่นอนเจ้าค่ะ หมายความว่าถ้าได้ยินว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นคนนั้นเข้าใจความหมายทันทีว่าเห็นเป็นสภาพรู้ แล้วไม่ใช่ตัวตนด้วย เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแล้วดับด้วย คือคำคำเดียวขึ้นอยู่กับความเข้าใจคนฟังว่าคนฟังเข้าใจได้ลึกซึ้งแค่ไหน ถ้าบอกว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นคนที่ไม่เข้าใจธรรมะเลยก็พูดตามว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นแต่ก็ไม่เข้าใจอะไร แต่ถ้าคนที่เข้าใจแล้วก็เข้าใจได้ลึกจนกระทั่งว่าขณะนี้เห็นสักแต่ว่าเห็นจริงๆเพราะเหตุว่า เหมือนกำมือที่ว่างเปล่า เมื่อเกิดขึ้นแล้วดับไปเลยไม่กลับมาอีกเลยไม่เป็นของใครเลย เพราะฉะนั้นที่ว่าเป็นเราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือความว่างเปล่าจากตัวตนเพราะเหตุว่าเป็นแต่เพียงสภาพธรรมะที่เกิดแล้วดับ
เพราะฉะนั้นบุคคลคนนี้เขาจะต้องมีความเข้าใจดีว่าจิตเกิดขึ้นแล้วต้องดับไม่กลับมาอีกเขาต้องมีความรู้อันนี้มาก่อนถูกต้องไหมเจริญพร
ต้องมีความรู้ความเข้าใจขณะที่ว่าพอฟังแล้วเข้าใจอย่างท่านพระสารีบุตร ไม่ต้องกล่าวมากเลยเจ้าค่ะ ธรรมะทั้งหลายเกิดจากเหตุ ขณะนี้ที่กำลังเห็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ตัวตนเพราะเหตุว่าต้องมีปัจจัยจึงเกิดขึ้นชั่วขณะที่ฟัง
ไม่จำเป็นต้องไล่ชื่อสัมปติชันนะสันติรณะใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าคลายความสงสัยมาแล้วถูกต้องไหมเจริญพร
สำหรับพวกปะทะปรมะ ที่ไม่สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้โดยไม่ได้อาศัยการฟังอย่างละเอียด และเมื่อฟังอย่างละเอียดแล้วก็แล้วแต่ว่าสติจะเกิดระลึกได้มากน้อยเท่าไหร่ในแต่ละชาติ ถ้าใครสามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมในชาตินี้ผู้นั้นเป็นนายบุคคลแต่ไม่มีใครในยุคนี้ที่จะเป็นอุคติตันยูหรือว่าวิปัญจิตันยูบุคคลเจ้าค่ะ
ขอเรียนถามท่านอาจารย์สมพรนะครับว่าทำไมจึงเรียกว่าสันติรณจิตฮะแล้วก็มีความหมายอย่างไรในความลึกซึ้งของสันติรณจิตฮะ
ผมก็ตอบอย่างนี้ก่อนนะครับขึ้นชื่อว่าจิตทั้งหมด มีลักษณะอย่างเดียวกัน แต่ว่าจิตทั้งหมดนั้น มีการทำกิจต่างกัน กิจนะครับ ถ้าลักษณะนะครับมีการรู้อารมณ์เป็นลักษณะเหมือนกันหมดทุกดวงไม่ว่าจิตดวงไหน มีลักษณะอย่างเดียว คือรู้อารมณ์ แต่กิจของจิตกิจคือหน้าที่การงานของกิจนั้น เฉพาะจิตดวงนี้มีหน้าที่อย่างนี้เฉพาะจิตดวงนี้มีหน้าที่อย่างนี้เหมือนจักขุวิญญาณ ทำทัศนกิจทำกิจนะครับ ส่วนโสตวิญญาณจิตได้ยินเนี่ยทำหน้าที่ของตนทำกิจนะ เป็นสวนกิจกิจนั้นต่างกัน แต่ลักษณะของจิตทุกดวงเหมือนกัน คือมีการรู้อารมณ์ ถ้ายังไม่จุติการรับอารมณ์ทุกครั้งนะครับทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายต้องมีสันติรณะจิตซึ่งต่อจากสัมปติชนะ สันติรณะแปลว่าพิจารณา บางท่านจะแปลอย่างอื่นก็ได้นะครับนี่ผมแปลเอาอย่างเดียวแปลว่าพิจารณา พิจารณาอารมณ์ ต่อจาก สัมปติชนะ สัมปติชนะจิตนั้นทำกิจ อย่างหนึ่งเรียกว่าทำกิจรับอารมณ์ต่อ เมื่อรับอารมณ์ต่อแล้วอารมณ์ยังมีอยู่ ก็เกิดจิตอีกดวงหนึ่ง ทำกิจ พิจารณาอารมณ์ที่ยังอยู่นั้น เรียกว่าสันติรณะ จิตทำกิจพิจารณาอารมณ์ เป็นกิจเรียกว่าสันติรณกิจ ถ้าเป็นจิตก็เรียกว่าสันติรณจิต ต่างกันนิดหนึ่งกิจกับจิตนะครับ ถ้าลักษณะของจิตต้องจำไว้ว่ามีลักษณะเหมือนกันทั้งหมดทั้ง89ดวงมีการรู้อารมณ์ แต่กิจหน้าที่ของจิตนั้นต่างกัน และแต่ว่าจิตเห็นก็ทำหน้าที่ ทำทัศนะคือการเห็น ถ้าจิตได้ยินก็ทำหน้าที่ได้ยินคือสวนกิจ เมื่อสัมปติชนะจิตเกิดขึ้นแล้ว จำเป็นต้องมีสันติรณจิตเพราะว่าอารมณ์ยังมีอยู่นะครับ เมื่ออารมณ์ยังมีอยู่ตราบใดจิตก็ยังเกิดขึ้นรับอารมณ์ต่อต่อกันไปจนกระทั่งอารมณ์นั้นหมดไปนะครับดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีสันติรณจิตครับ
สันติรณะมีสามก็สงสัยเหมือนกันว่ารับไปสองทำไมเพิ่มไปอีกเป็นสามอันนี้ช่วยกรุณา ลองอธิบายที่ว่าเป็นเพราะอะไรครับจึงเป็นสามดวงนะฮะ
ไม่มีใครไปเปลี่ยนที่จะไม่ให้เป็นอย่างนี้นะคะคือสภาพธรรมะเป็นอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้นแม้แต่คำถามที่ว่าไม่มีสันติรณะจิตได้ไหม ถ้าคิดถึงว่าต้องมีจิต ไม่มีจิตไม่ได้ แล้วก็จิตที่จะเกิดเนี่ยค่ะก็ไม่มีใครไปบังคับหรือไปเปลี่ยนแปลงต้องแล้วแต่ปัจจัย เช่นเมื่อจักขุวิญญาณจิตดับนะคะจิตต่อไปต้องเกิดต่อ จะเรียกชื่อว่าอะไรหรือไม่เรียกชื่อก็ได้ไม่จำเป็นต้องเรียกชื่อเลย แต่เรียกเพื่อให้เข้าใจว่าจิตนี้เป็นวิบาก ซึ่งเกิดต่อจากจักขุวิญญาณ แสดงว่ากรรมทำให้จิตที่เป็นวิบากเกิดขึ้น คือจะได้ทราบว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยค่ะ ชีวิตของเราส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลของกรรมคือเป็นวิบาก เมื่อเป็นผลของกรรมที่สำเร็จแล้วที่ทำไปแล้วใครก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะแยกให้เข้าใจเรื่องชาติของจิตที่จะต้องรู้อย่างแน่นอนว่าจิตที่เป็นวิบากเป็นผลของกรรมที่ได้ทำแล้วมีอะไรบ้างขณะไหนบ้าง และเมื่อหมดกิจหน้าที่ของจิตซึ่งเป็นวิบากแล้วต่อจากนั้นไม่ใช่วิบากเป็นเหตุใหม่ที่จะทำให้เป็นการสะสมแล้วก็เกิดผลข้างหน้า นี่เป็นส่วนที่จะต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นในเรื่องของวิบากก็ต้องทราบว่าตั้งแต่ปฏิสนธิภวังค์จนกระทั่งถึงเวลาที่เป็นวิถีจิตเกิดขึ้นนะคะวิถีจิตแรกไม่ใช่วิบาก เพราะเหตุว่า เป็นจิตที่รำพึงถึงอารมณ์เป็นปัญจทวาราวัชนะจิตชั่วขณะหนึ่งแล้วก็ดับและต่อจากนั้นก็เป็นวิบากอีก นี่คือการที่จะให้ทราบกระแสของชีวิตซึ่งเป็นจิตแต่ละประเภทซึ่งเกิดดับสืบต่อกันเปลี่ยนไม่ได้แต่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ว่า เมื่อเหตุที่ได้ทำไปแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ผลต้องมี เพราะฉะนั้นก็ควรจะพิจารณาถึงผลของกุศลกับอกุศล ถ้าเป็นอกุศลกรรมไม่ว่าจะเป็นกรรมหนักสักเท่าไหร่ก็ตามนะคะ เป็นการฆ่ามารดาบิดาหรือว่าจะ ประทุษร้ายพระผู้มีพระภาค หรือว่าจะทำลายชีวิตของพระอรหันต์ กรรมทั้งหมดที่เป็นอกุศลกรรม เป็นเหตุให้เกิดอกุศลวิบากจิตเพียง7ดวง เหมือนกับสิ่งที่ทำไปแล้วเนี่ยค่ะเป็นเหตุเพราะฉะนั้นผลต้องมีนี่ต้องคิดก่อนนะคะว่าเป็นธรรมดาแน่นอนซึ่งผลต้องเกิด และสำหรับอกุศลวิบากนั้นน่ะผลไม่มากน้อยที่สุดเลยนะคะทั้งๆที่กรรมหนักสักเท่าไหร่ก็ตามอกุศลวิบากมีเพียง7ดวงเท่านั้น คือจิตเห็นหนึ่งจิตได้ยินหนึ่งจิตได้กลิ่นหนึ่งจิตลิ้มรสหนึ่งจิตรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสทางกาย 5แล้วนะคะแล้วก็มีสัมปติชนะจิตหนึ่งสันติรณจิตหนึ่งที่เป็นอกุศลวิบากเท่านั้นเองค่ะ แต่ไม่มีใครชอบแล้วก็ไม่มีใครอยากได้ผลแต่เหตุทำอยู่บ่อยๆก็เป็นได้ถ้าไม่เข้าใจ แต่สำหรับทางฝ่ายกุศล นี่เป็นความต่างกันนะคะทางฝ่ายกุศลนั้นนะคะ อย่างมหากุศลมีเพียง8ดวงแต่ให้ผลเป็นกุศลวิบากถึง16ดวง นี่แสดงเห็นความต่างกันของการให้ผลของอกุศลกรรมกับกุศลกรรม เพียงกุศลกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นในทานหรือในศีลก็ตามที่ทำสำเร็จแล้วแต่ทำให้เกิดกุศลวิบากจิตได้ถึง18ดวง ซึ่งเป็นอเหตุกะหรือจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุที่เรากำลังกล่าวถึงทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณ5นะคะแล้วก็สัมปติชนะหนึ่ง
เพราะฉะนั้นก็เป็นวิบากแค่เจ็ดลักษณะนั้นเองที่จะให้
สันติรณจิตอีก
ฮะก็เป็น7ครับรวมทั้งตอนนั้น5ใช่ไหมฮะแล้วอันนี้อีก2ก็เป็น7เพราะฉะนั้นวิบากที่จะได้รับจากผลของกรรมที่เราเคยกระทำไว้นั้น
ค่ะ ค่ะ ที่เป็นกุศลหรืออกุศลคะ ถ้าอกุศลละ 7ถ้ากุศลละเพิ่มอีก1
ทั้งกุศลอกุศล ถ้ากุศลเพิ่มเพียงหนึ่ง
คือสันติรณะ มี2แทนที่จะมี1
ก็เพิ่มอีกหนึ่งนี่หมายความว่าเพิ่ม
เพราะฉะนั้น ค่ะหมายความว่า กุศลวิบากนะคะ
ครับ
นอกจากจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณ5สัมปติชนะอีก1เป็น 6 สันติรณจิตอีก2 เป็น8 ซึ่งทางฝ่ายกุศลมีมากกว่าทางฝ่ายอกุศล 1ค่ะ
เป็น 6 อาทิตย์นะ อีกหนึ่ง ได้ อ๋อครับ เพราะฉะนั้นฝ่ายกุศลนี่ก็คง
ให้ผลมากกว่า
ให้ผลมากกว่า
ค่ะ
ฝ่ายอกุศลใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำกุศลนี่รู้สึกจะได้กำไรมากกว่าอกุศล อันนี้ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเพราะอำนาจที่เป็นอย่างนั้นเองใช่ไหมครับคือเป็นลักษณะของ สภาพธรรมที่เป็นอย่างนั้นเองจึงได้ทรงแสดงไว้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถ้าจะคำนึงถึงเหตุนะคะอกุศลก็เกิดง่ายแล้วก็ทำบ่อยไม่ยากพร้อมที่จะเกิดแต่กว่ากุศลแต่ละประเภทจะเกิดไม่ง่ายใช่ไหมคะต้องอาศัยโสภณะสาธารณะเจตสิกมากเพราะฉะนั้นจึงให้ผลมากกว่าทางฝ่ายอกุศล
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกุศลนี่จะมีอาเจตสิกนี่เกิดมากกว่า
สันติรณะมี2ดวง
มีสองดวง
ซึ่งทางฝ่ายอกุศลสันติรณะมีเพียง1ดวงที่คำถามที่ว่าทำไมถึงสันติรณะที่เป็นค่ะ
คือ จึงมีสามดวงครับ
ค่ะ เป็นกุศลวิบาก2ดวงแล้วก็เป็นอกุศลวิบาก1ดวง
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านผู้ฟังก็คงจะอาศัยว่าได้ฟังบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็คงจะจำชื่อได้แล้วนะครับและคงจะพิจารณาสภาพธรรมที่เป็นจิตอย่างนั้น ผมคิดว่าในเรื่องของตัวสภาวะธรรมของจิตจริงๆนั้นก็ อย่างที่พูดเมื่อกี้นี้ครับว่าจะรู้ได้ก็ต้องอาศัยสติปัญญาที่จะต้องหมั่นพิจารณาอยู่บ่อยๆอยู่เสมอๆแต่สภาพของจิตที่เป็น วิบากอย่างนี้นี่ การที่จะระลึกรู้นั้นคงจะ รู้ยากนะอาจารย์ครับ
ค่ะและที่เพิ่มก็จริงๆที่ว่ามากกว่าก็ไม่มากกว่าเท่าไหร่เลยนะคะ <laughs> คือมีสันติรณะที่มากกว่าหนึ่งดวงแล้วก็มหาวิบาก ซึ่งเป็นผลของกุศลกรรมนะคะแต่มหาวิบากก็เพียงแต่ทำกิจปฏิสนธิภวังค์จุติตถาลัมพนะซึ่งเรายังไม่กล่าวถึงแต่ให้ทราบว่าเป็นการจำแนกบุคคลให้ต่างกันซึ่งถึงแม้ว่าจะเกิดในสุคติภูมิแต่ก็มีบุคคลหลายระดับที่ปฏิสนธิประกอบด้วยปัญญาก็มีไม่ประกอบด้วยปัญญาก็มี แต่ถ้าเป็นผลของอกุศลกรรมแล้วไม่มีทางที่จะ จำแนกได้อย่างนั้นค่ะเหมือนกันหมดคือไม่ประกอบด้วยปัญญาแล้วก็ไม่ประกอบด้วยโสภณเจตสิกด้วย
ใช่ครับ
ขอเรียนถามโสมนัสสันติรณะกับอุเบกขาสันติรณะนะฮะ อุเบกขาสันติรณะซึ่งเป็นกุศลวิบากนี่คิดว่าได้รับอารมณ์ดีธรรมดาที่เรียกว่าอิทธารมณ์อย่างนั้นไหมฮะถ้าเป็น โสมนัสสันติรณะเนี่ยได้รับอารมณ์ที่เป็นอติอิทธารมณ์คือดียิ่งอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ถามอาจารย์ครับ
ทีนี้ก็สงสัยต่อไปว่าจะตัดสินกันได้ยังไงฮะว่าการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการรู้รสการ กระทบสัมผัสนะ อย่างการเห็นอย่างเงี้ยบางคน จะตัดสินว่าดีไม่ดีอย่างเงี้ยมันตัดสินลำบากอย่างคนที่ เขาไม่ค่อยมีทรัพย์สินเงินทองเขามีอะไรเล็กๆน้อยๆเขาก็อาจจะเกิดความยินดีอย่างยิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสำหรับคนที่มั่งมีร่ำรวยสิ่งเล็กน้อยอย่างนี้ก็ไม่เป็นที่ยินดีสำหรับเขาอย่างเงี้ยนะจะตัดสินว่าดีหรือไม่ดียังไงเนี่ย ตัดสินลำบากฮะกรุณาอธิบายเนี่ยฮะ
เรื่องการตัดสินนะครับท่านแยกบุคคลเป็นสามประเภท บุคคลชั้นต่ำที่สุดบุคคลชั้นสูงที่สุด บุคคลชั้นปานกลาง นี่อธิบายบุคคลทั้งสามก่อนนะครับ บุคคลที่ต่ำที่สุดเนี่ยได้ของที่เลวก็ชอบใจ นะครับ จึงไม่เป็นมาตรฐานที่จะกล่าว หรือบุคคลที่สูงที่สุดเช่นพระเจ้าจักรพรรดิหรือพระเจ้ามันทาตุราชได้ของที่ประณีตที่สุดบางทีก็ยังเฉยๆไม่เป็นมาตรฐาน ในข้อนี้ท่านเรียกว่ามัชฌัตตบุคคลบุคคลปานกลางไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไป แล้วอารมณ์นั้นปรากฏนะครับ ปรากฏ ตามสภาวะ สิ่งที่ดี นะดีคือดีปานกลางหรือดีพิเศษ ปรากฏแก่บุคคลชั้นกลาง ถือบุคคลชั้นกลางเป็นประมาณไม่เอาบุคคลชั้นต่ำสุดหรือสูงสุด บุคคลชั้นต่ำสุดเนี่ยเพราะว่ามัน ยากจนอยู่แล้ว ของที่คนอื่นบุคคลชั้นสูงบอกไม่ดีแต่เขาบอกว่าเป็นของที่ดี ดังนั้นคนชั้นต่ำสุดจึงไม่ถือเป็นประมาณในที่นี้ คงถือเอาเป็นมัชฌัตตบุคคลบุคคลกลางๆนะครับ เห็นสิ่งที่ดีนะครับ เห็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ใช่ดียิ่ง คำว่าดีก็คือดีปานกลาง เมื่อเห็นแล้วนะครับ สันติรณะอุเบกขาที่เป็นอุเบกขาตรงนี้ก็เกิดขึ้นรับอารมณ์ต่อจากสัมปติชนะ แต่ถ้าอารมณ์นั้นดีมากที่สุดนะครับโสมนัสสันติรณะ ก็รับอารมณ์ต่อจากสัมปติชนะ ท่านมุ่งถึงคนปานกลางอย่างนี้ครับ
สันติรณะบางแห่งเขาแปลว่าไต่สวนอารมณ์กับการที่แปลว่าพิจารณาอารมณ์นี่มีนัยยะอธิบายต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไรฮะ
คำว่าสันติรณะเราจะแปลว่าไต่สวนก็ได้แปลว่าพิจารณาก็ได้ ไต่สวนลงพิจารณาโดยอรรถเนี่ยครับไต่สวนก็คือสอบถามสอบถามก็คือการพิจารณาดังนั้นนะครับภาษาบาลีเป็นของคงที่ แต่ภาษาท้องถิ่นคนนี้แปลอย่างนี้คนโน้นแปลอย่างนั้น บาลีต้องคงไว้นะเป็นของคงที่ แต่ว่าความหมายมุ่งถึงอย่างเดียวกันครับ
ไม่ทราบนะคะเคยคิดที่จะวัดหรือที่จะเลือกหรือที่จะกำหนดกฎเกณฑ์หรือเปล่าคะว่าอารมณ์นั้นเป็นอิทธารมณ์หรือว่าเป็นอติอิทธารมณ์หรือว่าเพียงแต่อยากจะทราบหลักหรือกฎที่จะตัดสิน
ครับไม่เคยคิดจะเทียบนะก็คิดว่า ดีตามสภาพหรือตามสภาวะที่ควรจะเป็นก็คิดเอาอย่างนั้นนะพอดีท่านอาจารย์สมพรบอกว่าเอามัชฌัตตะบุคคลเป็นเครื่องตัดสินก็พอจะประมาณได้ว่าคงจะดีตามสภาพของอารมณ์ที่ดีนะฮะสภาพหรือสภาวะที่เป็นเอง คงไม่ขึ้นอยู่กับความพอใจหรือไม่พอใจซึ่งมันเป็นเรื่องของโลภะกับโทสะนะฮะ
ค่ะแต่ถึงอย่างนั้นก็จะง่ายหรือยากค่ะในการที่จะมาพิจารณาว่าสิ่งนี้เป็นอิทธารมณ์หรือว่าสิ่งนี้เป็นอติอิทธารมณ์ ยากหรือง่ายถึงแม้ว่าจะกล่าวอย่างนี้
ยากครับ
ก็ยังยากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพิจารณาอย่างที่ไม่ต้องให้สงสัยต่อไปหรือว่าจะต้องคิดมากในเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็ทราบว่าอารมณ์เนี่ยต้องมีสองอย่างโดยประเภทคืออารมณ์ที่ดีก็ต้องมีและอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจก็ต้องมี โดยสภาพของอารมณ์นั่นเอง เพราะว่าอารมณ์จะเหมือนกันไม่ได้ค่ะสิ่งใดๆในโลกนี้ไม่เหมือนกันและแต่ว่าเมื่อจำแนกแล้วก็แยกได้เป็นส่วนใหญ่ๆว่าเป็นอารมณ์ที่ดีกับอารมณ์ที่ไม่ดี และอารมณ์ที่น่าพอใจนั้นก็ยังมีอารมณ์ที่น่าพอใจยิ่งซึ่งเป็นสิ่งซึ่งไม่มากไม่บ่อยแล้วก็มีน้อยแล้วก็เกิดขึ้นเพราะเป็นผลของกุศลกรรมอย่างประณีต แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมานั่งคิดหรือมานั่งเลือกมานั่งวัดว่าอันนี้เป็นอะไรในวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ แต่ให้ทราบว่าเมื่อลักษณะของสภาพธรรมะเป็นอย่างนั้น ตามความเป็นจริง แล้วก็ผลของกุศลเนี่ยก็มีปราณีตขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปจัดสรรให้โสมนัสสันติรณะกุศลวิบากเกิดขึ้นหรือว่าจะให้เป็นอุเบกขาสันติรณะ กุศลวิบากเกิดขึ้น แต่แล้วแต่ว่าอารมณ์ในขณะนั้นเมื่อเกิดกระทบทั้งๆที่มีอายุเพียง17ขณะจิตเท่านั้นเองนะคะแต่ก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้กุศลวิบากจิตประเภทใดเกิดขึ้นเกินกว่าที่เราจะรู้แต่ให้ทราบว่าต้องเป็นไปตามนั้นเพราะเหตุว่าโดยสภาพของอารมณ์จริงๆและเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าจะมานั่งเถียงกันว่าคนนี้ชอบคนนั้นไม่ชอบเพราะฉะนั้นอารมณ์นี้เป็นอิทธารมณ์หรือว่าเป็นอนิถารมณ์ยังไงนะคะ แต่ให้ทราบว่าจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม สภาพลักษณะของอารมณ์ต้องแยกเป็นสองประเภทใหญ่คืออิทธารมณ์อารมณ์ที่น่าพอใจประเภทหนึ่ง และอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจประเภทหนึ่ง และในอิทธารมณ์นั้นก็ยังมีอารมณ์ที่ปราณีตยิ่งที่น่าพอใจยิ่งด้วย เท่านั้นเองค่ะ คือให้ทราบว่าก่อนที่ชวนะวิถีจิตโลภะหรือโทสะหรือกุศลจิตจะเกิด วิบากจิตต้องรู้อารมณ์พวกนี้ก่อน เพราะฉะนั้นไม่ใช่เอาความชอบของเราตัดสิน ต้องเป็นไปตามกรรมนะคะซึ่งแล้วแต่ว่าจะเป็นปัจจัยให้วิบากจิตประเภทใดเกิด
เรียนถามท่านวิทยากรท่านอาจารย์สุจินต์นะคะขอความกรุณาอธิบายความหมายของสันติรณจิตนะคะที่ว่าพิจารณาอารมณ์หรือว่าไต่สวนอารมณ์หรือว่าใคร่ครวญอารมณ์เนี่ยนะคะในความหมายในแง่มุมมองของสันติรณจิตในลักษณะสันติรณจิตนี่เป็นยังไงนะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์นะคะ
ถ้าพูดถึงปรมัตถธรรมนะคะก็คงจะไม่ลืมว่าที่จริงที่เราใช้คำว่าปฏิสนธิจิตหรือว่าภวังคจิตจักขุวิญญาณจิตพวกนี้ค่ะเป็นเพียงชื่อ นะคะ ซึ่งพระผู้มีพระภาคทรงใช้คำภาษาบาลีแต่ก็เพื่อที่จะให้เข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะซึ่งแม้ไม่ต้องเรียกชื่อสภาพธรรมะเหล่านี้ก็เกิดขึ้นแล้วก็กระทำกิจตามเหตุตามปัจจัย ซึ่งจะเห็นได้ว่า แม้แต่คำว่าสันติรณะเนี่ยนะคะ ถ้าไม่เรียกชื่อเลยตั้งแต่ปฏิสนธิจิตภวังคจิตแล้วก็ปัญจทวาราวชนะจิตจักขุวิญญาณจิตสัมปติชนะจิตสันติรณจิตก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ถ้าไม่เรียกชื่อเลยเวลาสนทนากันเราก็ไม่รู้เรื่องกันนะคะ
ค่ะ คือว่าปรมัตถธรรมเนี่ยหมายความว่าเป็นสภาพที่มีจริงซึ่งเราจะต้องไม่ลืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ลืมว่าเรากำลังพูดถึงปรมัตถธรรมคือธรรมะที่มีจริงซึ่งแม้ไม่ต้องเรียกชื่อสภาพธรรมะนั้นๆก็ต้องเกิด อย่างสันติรณะเนี่ยก็ต้องเกิด
ค่ะ
แต่ทำไมเราจึงต้องใช้คำสันติรณะเพื่อที่จะให้เข้าใจความต่างของสัมปติชนะกับสันติรณะ ซึ่งสำหรับปฏิสนธิจิตนะคะก็ทราบแล้วว่าเป็นความต่างคือเป็นจิตขณะแรกซึ่งทำกิจ เกิดขึ้นในภพนี้สืบต่อจากชาติก่อน เพราะฉะนั้นจะเป็นขณะเดียวแล้วก็เป็นชาติวิบากด้วย เมื่อปฏิสนธิจิตดับไปแล้วต้องมีจิตเกิดต่อแน่นอนค่ะเพราะเหตุว่ามีปัจจัยที่ทำให้จิตนั้นเกิดขึ้น และเราก็ใช้คำว่าภวังคจิตเพราะว่าจิตนั้นดำรงภพชาติ นี่คือชื่อซึ่งเราใช้สำหรับให้เข้าใจความหมายของจิตซึ่งจะต้องเกิดดับสืบต่อ ยับยั้งไม่ได้เลยนะคะแล้วแต่ละขณะนี่ก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเลย เพราะฉะนั้นเมื่อปฏิสนธิจิตเกิดและดับแล้ว จิตขณะต่อไปไม่ใช่จิตปฏิสนธิกลับมาทำหน้าที่ภวังค์ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแต่การดับไปของปฏิสนธิจิตนั้นเป็นปัจจัยให้ภวังคจิตเกิด เพราะฉะนั้นภวังคจิตไม่ได้ทำปฏิสนธิกิจเราก็เรียกชื่อจิตซึ่งเกิดต่อจากปฏิสนธิว่าภวังค์เรื่อยมาจนกระทั่งถึงขณะที่รูปกระทบกับทวาร เมื่อกระทบกับทวารแล้วก็กระทบกับจิตด้วยจึงจะมีการเห็นหรือว่าจิตขณะต่อไปจึงจะรู้อารมณ์ใหม่ ซึ่งไม่ใช่อารมณ์ของภวังค์ได้